โอเค สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ510 ตัวที่2นะครับผม Morris 510 ตัวที่2 Made in Japan นะครับ ทำไมถึงตัวที่2 ตัวที่1 ตัวเมื่อวานขายไปแล้ว ตัวนี้คือตัวที่2 ลูกค้าก็อย่าเข้าใจผิดนะ สังเกตตามรายละเอียด ตำหนิจะแตกต่างกันไป แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันสภาพ สวยเหมือนกัน นี่ลายไม้สวยมาก ลายไม้ตัวนี้โหดนะครับผม ใครที่อยากได้ Morris ตัวสวยๆลายไม้สวยๆเอาไว้เล่นนะครับผม เสียงดีๆเอาไว้เล่น ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองเล่นเสียงให้ฟังก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดสภาพแล้วก็ราคากัน ตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์ 11 ให้นะ เท่ากับตัวแรกเลยที่ขายไปเบอร์ 11 เหมือนกัน ใครที่ชอบเนื้อเสียงดุดันหน่อยก็ Morris เลย โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้ เสียงดีนะ Morris คนเล่นเยอะ โอเค เสียงดีมากเลย ผมสาย Morris โดยตรงเลย <laughs> ผมนี่ชอบ Morris มากเลย เนี่ยอย่างพวก150ไอ้510พวกนี้ก็น่าเล่นนะครับผมคนก็ใช้กันเยอะแล้วก็ เนื้อไม้ยิ่งเป็นลายไม้สวยๆด้วยอ่ะราคายิ่งดีพวกนี้โอเคตัวนี้ก็รายละเอียดตามที่ผมเล่นไปให้ดูเมื่อกี้แหละรายละเอียดของเสียงทีนี้เรามาดู เนื้องานกันเลยกีตาร์สวยนะสภาพดีมากเลยตัวนี้เดี๋ยวผมลงให้เลยสภาพสวยตัวนี้ ลายไม้ตามนี้เลยเดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลย โลโก้ไม่มีหลุดลอกนะครับผม binding รอบหัวสวยนะครับลูกบิดเดิมๆตอก Morris นะครับผมอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผมเล่นมือสองหลายสิบปีได้สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับโอเคอาจจะมีบ้างแบบนี้ประมาณนี้นะครับผม ซื้อไปเล่นไม่ได้ซื้อไปนั่งโชว์ <laughs> คอเป็นไม้มะฮอกสวยไม้มะฮอกเข้มนะครับผมนี่ ก็อาจจะมีขนแมวบ้างแหละเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับนี่ที่สำคัญ ลายไม้สวยมากนะครับตัวนี้สวยมากเลย โอเคสภาพดีนะข้างๆลูกค้าดูไปตามในคลิปด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ดูกับภาพประกอบไปด้วยเลย ตำหนิอะไรตรงไหนเราจะแจ้งทุกจุดนะครับผมโอ้ยลายไม้สวยเสียงดีด้วย โอเค ตามนี้เลยข้างหน้าสภาพนางฟ้าเลยนะครับผมตรงนี้อะไรเอ่ยมีตรงนี้นิดหน่อย ก็ตามกาลเวลานะครับผมมันเหมือน ให้ดูตามนี้แหละ ก็ประมาณนี้ครับผมนอกนั้นสวยหมดเลยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม โอเค สายที่ผมขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์11นะครับผมทัชชิ่งต่ำ เล่นกำลังพอดีไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไป ทัชชิ่งอยู่ที่ 2.25 กำลังพอดีครับผม ดูไปเลย โอเค ตัวนี้ราคาเท่ากับตัวที่ขายไปเมื่อวานเลยจริงๆมันมี 2-3 เจ้า3เจ้าโทรมาเมื่อวานแล้วก็ทักแชทมาคือเดี๋ยวผมตามที่ผมแจ้งไว้ให้เดี๋ยวผมจะลงให้ชมพร้อมกันดีกว่านะครับผมโอเคก็ท่านใดถ้า ผมเป็นคนที่ไม่เสนอสินค้าให้ใครเลยนะครับผมอันนี้อย่าว่ากันนะถ้าเกิดว่าเจอเพจผมทักไปเสนอสินค้าให้แสดงว่าไม่ใช่ผมละเป็นมิจฉาชีพแล้วซื้อของระวังกันหน่อยละกันนะครับผมดูว่าอันไหนเพจจริงอันไหนเพจปลอมนะครับผมผมไม่เคยเสนอสินค้าให้ใครนะครับผมอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยตั้งแต่ขายของมาเป็น10 ปี ไม่เคยเสนอแม้แต่คนเดียวถ้าไม่ใช่ลูกค้าที่ซื้อกับผมไป 40-50 ตัวจริงๆนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,300 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เหมือนเดิมเก็บปลายทางก็250กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยสนใจทักแชทส่วนตัวถ้าหรือแอดสะดวก add ไลน์ก็ add เข้ามากันได้ถ้าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามากันนะครับผมสวยเสียงดีด้วยตัวนี้ โอเคฝากด้วยนะครับผม MD510 Japan ลายไม้สวยๆนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ